คุณพี่สีอุ้ยทำอะไรเมื่อกี้สนุกสนานเสียงดังลงไปข้างล่างกิจกรรมสามัคคีค่ะหรอใช่ให้เด็กๆก็รอดรอดไม้ไม่มีใครรอดได้สักคนเลยกันนะยากนะครับน่าสนุกน่าสนุกเดี๋ยวผมขอลองอุ้ยอุ้ยพอ้อกดสัปตะไคร้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ไหนที่นี่ห้ามมาสายนะพร้อมจะเรียนรู้หรือยังลูกพร้อม ครูจะสอนวันนี้ครูคอยากให้ทุกคนสามาัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วตัดเรื่องแข่งขันชนะแพ้ออกไปเลยนะไม่ต้องคิดใช่ไหมครูไม่ต้องคิดเลยนะไม่ต้องคิดเลยนะกิจกรรมแรกของเราคือนี่ลอดไม้มแทมโบรินนายดาบมาทนี่ครับครูเคยได้ยินดนตรีประกอบไหม ตาดัมตาดัมทำทำทำตาัตดเคครับคูนายดะไม่ต้องรอดนายดะตีกองเดี๋ยวมาต่อจจะหวาให้ครับคูแล้วก็ทําเสียงด้วยจ้าจานักเรียนทุกคนก็ต่อคิวมารอดรมารอดรถ้าเกิดว่ารอดได้ถือว่าได้คะแนนถ้ารอดไม่ผ่านเก็บขอเสียงเพลงหนึ่งสองสามไป ไม่ได้เลยไม่ได้เลยไปมันจะไมรอดได้เนี่ยมันมีคนรอดได้สมคิดมาสมคิดทกนทุกคนสวัสดีทารองขอออครับผมสวัสดีัไปไหนมากเนี่ยคุณพี่สี ุย <łość> ทำอะไรเมื่อกี้สนุกสนานเสียงดังลงไปข้างล่างกิจกรรมสามัคคีค่ะรอใช่ให้เด็กๆก็รอดรอดไม้ไม่มีใครรอดได้สักคนเลยกันนะยากมากนะครับยากมานะครับน่าสนุกน่าสนุกเดี๋ยวผมขอลองอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวผมไปธุระต่อว่างแวะมาเล่นห้องนี้นะคะขอบคุณนะคะทุกคนขอความบริูรณท่านรอครับสวัสดีครับเป็นแค่นั้นเจอกันดูแหงเยอะเลยเนี่ยท่านรอเนี่ยโอ้ยทำไรอ่ะจังตนี้ใครผ่านได้ที่ดาวโอ้โหนี่คือผลสำฤทธิจากการสอนกิจกรรมสามัคคีของครูครูแล้วเป็นอาจารย์ะครันสามัคคียังไงอะครูสามัคคีอย่างนี้ไงทุกคนลุกขึ้นมาด่าครูพร้อมเพรียงกันโดยไม่ได้นัดหมาย นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อยครับจ้าและเป็นนักเรียนไม่ควรมาสายครับจ้า